สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะครับผม คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม มันอายุ 2 เดือนกับอีก 8 มื้อนะครับผม 2 เดือน 8 มื้อ ตัวนี้ปลูกวันที่ 10 นะครับผม 10 พฤษภานะครับผม ปลูกวันพืชมงคลพี่น้องครับ นะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นมัน ผมจะเอามันความสมบูรณ์มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม กับงบประมาณที่เป็นมันระบบลดต้นทุนนะครับผม เอาความสมบูรณ์มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้เป็น คือจะบอกว่าตรงนี้เป็นดินดานมากนะครับผม ซึ่งเขาทำการเกษตรมาหลายนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยทำการเกษตร ทำการปลูกพืชเนี่ยมาหลายแล้วนะครับผม แล้วก็คือดินมันสิดาน แต่ว่าความสวยงามตัวนี้ก็ยังขึ้นมาได้ ก็แสดงว่าระบบลดต้นทุนกับปุ๋ยสูตรนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม ตอนนี้อายุ 2 เดือนนะครับผม เบิ่งขั้นตอนแรกเลย 2 เดือนกับอีก 8 มื้อ พี่น้องเบิ่งความสูงของมันนะครับผม ผมนี่ให้เบิ่ง นี่ผมยืนนะครับ นี่ความสูงของมันสำปะหลังนะครับผม ความสูงในระดับนี้นะครับผม ความสูงมาประมาณนี้แล้ว แล้วพี่น้องเบิ่งนะครับผม ความอวบของต้น ความสมบูรณ์ของต้น ความอวบของต้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับผม ความสมบูรณ์เสมอกันนะครับผม มันเสมอกันทั้งแปลงนะครับผม ก็สิมีตรงที่ดินดานคักๆอยู่ ก็สิมีแบบอาจจะยังบ่สูงส่ำเขาอยู่นะครับผม ก็สิมีดินดานอยู่น้อยๆ แต่ว่าลำต้นอวบก็ยังอวบส่ำกันอยู่ คือความสูงเขาบ่ส่ำกัน แต่ว่าความอวบของต้นผมก็ไปเช็คเบิ่งแล้วนะครับผม ผมสิอัดปุ๋ยให้เขาได้สูงเข้ามาส่ำกันอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าลำต้นเขายังอวบส่ำกันดีนะครับผม ลำอวบส่ำกันดี ตอนนี้นะครับผม ก็ความสมบูรณ์ของเขาพี่น้องเบิ่งลำต้นนะครับผม เบิ่งลำต้นความอวบใหญ่พี่น้อง มัน 2 เดือนเนาะพี่น้องนะครับ ลำบักอวบบักใหญ่เลยนะครับผม ลำอวบใหญ่ อวบสมบูรณ์ดีมากเลยพี่น้องเบิ่ง แล้วคือตัวนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์ที่โดนในแมลงหวี่ขาวนะครับผม แพร่ระบาดตรงนี้ แล้วเขาก็เจอกับ คือเขาดูดมาเนาะ แล้วเขามาแพร่เป็นใบหยิก สิมีเป็นโซนเป็นใบหยิกพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งเรื่องของใบหยิกอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ว่าปุ๋ยสูตรที่ผมเอามาใส่เนี่ย มันซอยได้บ่นะครับผม เดี๋ยวค่อยยังเบิ่งกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ แต่คลิปนี้มาเบิ่งความสมบูรณ์ของพี่น้องเบิ่ง มันสมบูรณ์มากอีหลีเด้พี่น้องเบิ่ง มันลำใหญ่นะครับผม ลำใหญ่ แล้วหว่างใดนี่นะ คือเขาเป็นใบหยิกเนาะ ใบหยิกแล้วทีนี้ตอนนี้เขาโดดขึ้นมาแล้ว ใบโดดขึ้นมากางออกเต็มที่นะครับผม ตอนนั้นตอนเป็นใบหยิกเนี่ยเขาสิยุบเลยเด้ ใบนี่สิหงิกงอ พับลงเลยเด้พี่น้อง พับลงเนี่ย โอ้โห น่าใจหายเลย ทีนี้ผมก็เลยมาอัดปุ๋ยให้เขานะครับผม ตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้ว ทรงสบายใจแน่นะ เห็นบ่ เป็นหนาๆ แล้วพี่น้อง เห็นบ่นะครับ เป็นหนาๆ แล้ว ทรงสบายใจแน่แล้วพี่น้อง เบิ่งนะครับผมเนี่ย ก็ถือว่าสบายใจขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็โอเคแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ 2 เดือน 8 มื้อนะครับผม 2 เดือน 8 มื้อ ต้นสูงเฉียงหน้าอกนี่แล้ว เฉียงหน้าอก บางอันก็เฉียงคอแล้วนะครับผม ผมว่าผ่านอยู่นะครับผม สำหรับระบบลดต้นทุน แล้วก็ลำ คือลำต้นนี่มันอวบแบบ มันอวบใหญ่แบบ มันเป็นตาย้านนะพี่น้อง <laughs> ผมบ่ได้เว้าโอเวอร์หรอก คือมันอวบใหญ่เกินมัน 2 เดือนนะพี่น้อง มัน 2 เดือนนะครับผม แล้วมันอยู่ที่ในระบบของลดต้นทุนนะพี่น้อง แล้วมันได้ขนาดนี้นะครับผม เนี่ย แปลงนี้ผมสินำเสนอพี่น้องอย่างคักเลยนะครับผม ฝากพี่น้องเข้ามาติดตามไว้ เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังใจกัน มาพูดคุยกันพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งแปลงนี้ ถ้าแปลงนี้สำเร็จเนี่ย แล้วเฮาเอานำไปพัฒนาในการปลูกมันต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย เฮาสิปลูกมันแบบสบายใจนะครับผม นะครับผม ปลูกมันแบบยั่งยืนเลย โดยที่บ่ต้องไปห่วงเรื่องราคา บ่ต้องไปห่วงเรื่องภัยธรรมชาติ บ่ต้องไปห่วงอิหยังเลยนะครับผม เพียงแค่เฮาจัดระบบให้ได้ แล้วทีนี้เฮาน่ะ ตัวเนี้ยมันสิเซฟเฮาได้อย่างคักนะครับผม เซฟได้บักอย่างคักเลย ผมสิเว้าซื่อพี่น้อง สำหรับมันสำปะหลังนะ ถ้าเขาบ่ใบหยิกกันพี่น้อง บักอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่ง บักอย่างงามเลยเด้ เสน่ห์ของเขา เบิ่ง เสน่ห์ความสมบูรณ์ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับผม ตอนนี้พี่น้องนะสิได้เห็นว่าสีมันสิเปลี่ยนไป เพราะว่าผมเอาโตปุ๋ยสูตรปุ๋ยหมักนะ สูตรโตที่มันสร้างแป้งขยายหัวมาฉีดก่อนพี่น้อง มาฉีดก่อน ก่อน 3 เดือนที่ผมว่าเนี่ย ผมเอามาฉีดก่อน เพราะว่าผมป้องกันไอ้เพลี้ยแป้งนะครับผม ผมเอามาป้องกันเพลี้ยแป้งนะครับผม เพื่อที่จะบ่ให้เขาแพร่กระจายเรื่องของใบหยิกนะครับผม เนี่ย สีมันก็เลยเป็นเข้มๆ แล้วมันก็สิสร้างหยัง เขาสิไปสร้างแป้งขยายหัวพี่น้องเบิ่งใบเขาสิเป็นเรียวงาม แต่ว่าความสมบูรณ์นะครับ เฮาเบิ่งนี่มันสมบูรณ์ แต่ว่าเขาสิเรียว เขาสิบ่กางอวบใหญ่นะครับผม เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นปุ๋ยสูตรสร้างต้นสร้างใบ เป็นปุ๋ยสูตรที่สร้างแป้งขยายหัวเนาะ มันก็เลย เป็นลงเป็นโตหัวไปแล้วนะครับผม ผมเอามาฉีดก่อนน่ะ ก่อนอายุเขา เพราะว่าผมมาป้องกันเพลี้ยแป้งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม มันก็จำเป็นนะครับผม เอา ผมก็พา <laughs> มาเบิ่งความสวยงามตอนนี้นะครับผม คือบ่ได้มีหลักการ ผมบ่ได้มีหลักการอิหยังดอก ก็ปลูกตามที่เฮาน่ะ แต่ว่าเว้าให้เป็นหลักการว่าใส่ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้แบบนี้ งบเท่านั้นเท่านี้ เพื่อที่สิให้พี่น้องได้เข้าใจว่าระบบลดต้นทุนน่ะ ใส่อิหยังแหน่ เฮ็ดอิหยังแหน่นะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ได้ประมาณนี้ ก็ได้เท่าที่เห็นเลยนะครับผม ได้เท่าที่เฮาเห็น ถ้ามันสมบูรณ์อีหลีนะครับผม สำหรับแปลงนี้ตัวนี้ คืออีกอย่างหนึ่งเฮ็ดทันพร้อมนะครับผม เฮ็ดทันนะครับผม เพราะว่ามันมีหลายองค์ประกอบเนาะ เรื่องหญ้า เรื่องเอาหุ่นหญ้า เรื่องปุ๋ยให้ทันอิหยังซี้พี่น้อง คือเฮ็ดทัน เฮ็ดทันจังหวะเขาแล้วเขาสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ย แบบตอนนี้หยุดบ่อยู่แล้วนะครับผม หยุดเขาบ่อยู่แล้วล่ะ เรื่องถ้ามีเรื่องของอิหยังมาก็เอาบ่อยู่แล้วนะครับผม บ่มีการชะงักแล้วล่ะ เบิ่งทรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิสมบูรณ์ไปต่อไปอยู่ที่เนี่ย เพราะว่าลำต้นอวบใหญ่มาขนาดนี้แล้ว หญ้าคือสิขึ้นท่วมบ่ได้แล้วล่ะนะครับผม นะครับ เพราะว่าหญ้าก็เริ่มมีขึ้นน้อยๆ ปลายๆ เดี๋ยวผมก็สิมาเก็บรอบอีกรอบหนึ่ง นี่ผมเพิ่งเอาหญ้ารอบเดียวนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิมีทางพุ้นเขาสิมีหญ้าหลายอยู่กับพื้นเนาะ เดี๋ยวผมสิมาเก็บ ตอนนี้มันฝนตก ผมมาเก็บบ่ได้นะครับผม มันฉีดแล้วมันก็ล้างออก เดี๋ยวค่อยยังมาเบิ่ง เดี๋ยวผมสิมาเก็บเอาพุ้นล่ะ เดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวก็แปนแล้วล่ะ <laughs> ทางพุ้นนะ นะครับผม ก็แต่ว่าตรงนี้นะ เห็นบ่ ยังแปนดีเด้พี่น้อง เอาแค่รอบเดียวนะครับเนี่ย เอาแค่รอบเดียว คือเอาทันนะพี่น้อง เอาทันปุ๊บนี่ มันขึ้นงำแล้วหญ้ามันก็สิช้าชะงักตัวเองเนาะ หญ้ามันก็สิชะงักตัวเองคือกันนะครับผม มันก็บ่สามารถที่สิแผ่ใส่ได้คือกัน เนี่ยพี่น้อง มันสะออนอีหลีเด้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความอวบ ว่าสิพาเบิ่งหัวก็เบิ่งดูแล้วนะครับผม <laughs> ว่าสิพาเบิ่งหัวก็เบิ่งดูแล้วล่ะ หัวมีแท้รับประกัน ตอนนี้ใหญ่แล้วพร้อมนะครับผม หัวใหญ่แท้ ผมรับประกันเลยว่าหัวใหญ่นะครับผม หัวดีนะครับผม ก็บ่ใหญ่ ใหญ่ว่าใหญ่เด้พี่น้อง ใหญ่ตามแบบอายุของเขาก็สิสมควรพอดีพอดี แล้วก็ดกพร้อมนะครับผม เพราะว่ามั่นใจได้เลย เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน มันมีอย่างน้อยบ่ต่ำกว่า 8 ถึง 9 ถึง 10 แท้แน่นอน สำหรับหัวของมันตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นเกษตรศาสตร์ครึ่งหนึ่ง แล้วอีกครึ่งหนึ่งตรงนั้นก็สิเป็นแขกดำ ครึ่งหนึ่งแขกดำ ครึ่งหนึ่งเกษตรศาสตร์พี่น้องนะครับผม เอา ก็คลิปนี้มาเบิ่งความสมบูรณ์ มาติดตามละ ส่ำเฮามาติดตาม ผมสิเฮ็ดดุๆ เพื่อที่สิให้บางคนอาจสิเข้ามาเห็นแล้วก็ เพิ่งเข้ามาก็มีนะพี่น้องเนาะเพิ่งเข้ามาได้เบิ่งได้เห็นลองกดเข้ามาเบิ่งเนี่ยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากลองกดเข้ามาเบิ่งหาเที่ยแบบ เป็นกำลังใจให้เพิ่นคนใหม่ ต่อๆไป คนเก่าที่ได้เห็นอยู่ก็อาจสิเป็นกำลังใจต่อๆไปอยากสิเฮ็ดแบบในระบบนี้ นะผมมั่นใจแล้ว นะผมเนี่ยสร้างความมั่นใจได้หลายแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ นะผม เอาครับผมถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จากโกเกษตรของมนก็สวัสดีครับผม